ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสำหรับมื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะของแม่เพชรร้อยล้าน เพิ่นก็ได้ส่งมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เช้านี้ฝนตก แอดก็เลยบ่ได้ไปหาเพิ่นมื้อวานนี้ฝนตกแอดก็เลยบ่ได้ไปหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็ติดต่อกันทาง ไลน์ เอาเนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสโค้งสุดท้ายแอดก็จะไปหาโค้งสุดท้ายมาให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ ใส่ท่านผู้ชมได้ ชม ช็อตเด็ดๆจากแม่เพชรร้อยล้านซะก่อนเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่สิไปเมืองว่า งวดวันที่ยี่สิบ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวใด มึงงวดที่ผ่านมาก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปเชยชมงวดที่ผ่านมาก่อนแม่เพชรเขาเลขวิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะวิ่งตัวใดไปเมืองน้ำกันดูเลยค่ะว่าตัวใดคะ ค่ะนี่ค่ะตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะแม่เพชรร้อยล้านเพิ่นก็ให้ลูดที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะล่องที่สี่ ลูดหนึ่งก็มาหกหนึ่งเต็มๆนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าผู้ใดวิ่งวิ่งหนึ่งนี่สิได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือเลขสี่โตเนาะค่ะเนาะ เลขสี่โตสำหรับโซนทั้งนี้ถ้าเป็นโซนอื่นก็สิออกเป็นตัวอื่นแอด บ่รู้ว่าออกตัวใดนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ที่แน่ๆถ้าสมมติว่าเลขสี่ตัวก็คือออก หนึ่งเก้าเก้ากับหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านนะคะแม่เพชรร้อยล้านก็ แตกนะคะท่านผู้ชมค่ะ แตกรูดเลขรูดนะคะ สำหรับ เอ่องวดก่อนพุ่นกับเจ็ดแปดตรงๆเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ เป็นออกเลขรูดแล้วก็หกหนึ่งถ้าสมมุติเราตัดตัดเลนเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดต่อไปสิเป็นตัวใดมาเมืองไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่า แม่เพชรร้อยล้านเพิ่นให้ตัวใดมาเนาะค่ะเนาะไปเมืองพร้อมๆกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะนี่ค่ะตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านนะคะ เพิ่นให้หนัก ศูนย์ ลูดท้ายเพิ่นว่าจังสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ศูนย์ลูดท้าย ตัวเน้นตัวหนักของเพิ่นคือเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ เก้าศูนย์เน้นหนักนะคะ ส่วนตัวรองลงมากับแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ตัวกันก็คือห้าศูนย์นะคะ เลขสามตัวก็คือแปดเอ้ยศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วเน้นแห้งนะคะเก้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อบ่ให้เป็นการพลาด ก็วิ่งศูนย์หลุดศูนย์ได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางที่แม่เพชรเพิ่นเน้นย้ำมาก ของลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือมื้อนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะสองทุ่มครึ่งวันนี้ ตัวเลขแนวทางของ <coughs> แม่เพชรร้อยล้านนะคะ หลุดศูนย์ฟันศูนย์เน้นที่เก้าศูนย์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ กันห้าศูนย์ เราบ่พอเรายังมาเขียนเน้นอีกว่าเน้นเก้าศูนย์อีกนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับแม่เพชรร้อยล้าน ตัวเลขยามมันเข้ากับเข้าดีดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่เพชร บ่ธรรมดานะคะเรื่องเฮ็ดสูตรเลข ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนออกมาทางนี้แล้วก็เอาสูตรนั้นมาใส่เปลี่ยนมาทางนี้แล้วก็เอาสูตรแล้วมีหลายสูตรค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นผู้ที่มี เอ่อมีความพิเศษในตัวเองคือคือเฮ็ดเลขได้เร็ว หัวเร็ววางสี่ก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมค่ะแม่เพชรบ่ธรรมดานะคะ ติดตามเราไว้เลยผู้ใดเป็น เอฟ ซี เรานะคะเพราะว่า เลขลาวจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นอีหยังที่ที่เราต้องติดตามนะคะแล้วก็การ เอ่อเล่นการหยังกะของแม่เพชรเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าหลุดถ้าหยังกะอย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็มีความพยายาม ลางคาเราเฮ็ดเลขจนเราปวดหัวปวดหัวนอนไปซื่อๆนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะลุกขึ้นมาสู้ใหม่มาเฮ็ดใหม่ เราเก่งค่ะเราเก่งเรื่องสูตรเลขนะคะ อันนี้คือความสามารถของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะความสามารถของแต่ละคนมันเลียนแบบกันบ่ได้นะคะ เราเฮ็ดให้แอดมึงนี่แอดไปมึงกับหูกับตานี่แอดบ่สามารถที่สิเฮ็ดได้ นะคะเพราะว่า ก็สมองคนเฮามันบ่คือกันความสามารถของคนเฮามันบ่คือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เว้าถึงความสามารถของแม่เพชรร้อยล้านนะคะสำหรับงวดนี้ แม่เพชรก็ให้ทุกคนมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้นำไปพิจารณา นำไปเสี่ยงซื้อ นำไปเฮ็ดการบ้านนำไปตัดและเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆได้ หรือถ้าบ่เปรียบเทียบก็จัดของแม่เพชรไปเลยนะคะก็บ่เปลืองตังค์เพราะว่าตัวเลขแม่เพชร ไม่เยอะตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะ บ่หลายตัว แล้วก็ เอ่อแม่เพชรนะคะ เพิ่นก็ เพิ่นก็จะให้มาตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเลขใหญ่เลขใหญ่แอดจะไปตามเพิ่นอีกเทื่อนึงอาจจะเป็นตอนแรกนี่ ไปตามเลขใหญ่หรือจะเป็นมื้ออื่นก็ยังบ่ฮู้นะคะเดี๋ยวแอดเอ่อมึงเวลาของแอดก่อนนะคะ สำหรับอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สอง เอ่ออาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองยังบ่มาค่ะท่านผู้ชมค่ะน่าจะสายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองมาเดี๋ยวแอดจะเอาลง ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกเทื่อนึงก็สิเป็น <coughs> แอดก็ได้เอาของแม่เพชรร้อยล้านของอาจารย์หนึ่งของอาจารย์สองมาลงท่านผู้ชมได้ได้ชมในคลิปเดียวกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแม่เพชรใช้โดดๆก่อนหมู่ก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า แม่เพชรเราขยันเฮ็ดแล้วขยันบ่หวงเป็นเป็น เป็นเซียนที่ไม่หวงตัวเลขไม่กักนะคะ มีหยังบอกเบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่เพชรเราก็ขอกราบขอบพระคุณแม่เพชรหลายๆนะคะ แม่เพชรร้อยล้านนะคะ ผู้ที่มีสูตรเด็ดอยู่กับมือนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าทั้งในนี่และทั้งนั้นแล้วก็เป็นเพียงแนวทาง บ่ได้สนับสนุนให้ท่านผู้ชมไปเล่นการพนันใดๆอย่างอื่นนะคะ ให้ เล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เล่นแนวทางของรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านเดี๋ยวแอดจะเอาลงท้ายคลิปให้มึงอีกเทื่อนึงว่า งวดก่อนกับงวดนี้เป็นจังใดเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมสิได้ผู้ที่เข้ามาใหม่สิได้พิจารณาเปรียบเทียบระหว่างงวดก่อนกับงวดนี้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านผู้ที่มีความสามารถ ในการเฮ็ดตัวเลขบ่ว่าเป็น ไทยบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลลาวเอ้ยรัฐบาลไทยหรือรัฐบาลลาวเนาะค่ะเนาะแม่เพชรเรามีความสามารถเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดจะให้เมืองไทยคลิปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเปรียบเทียบของแม่เพชรร้อยล้านว่างวดก่อนงวดนี้เป็นจังไดเนาะค่ะเนาะไปชมนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะนี่นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้เปรียบเทียบได้มึง ระหว่างงวดที่แล้วกับงวดนี้นะคะ แล้วก็ได้พิจารณาตัดสินใจ โดยการใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของแม่เพชร ถ้าเข้าแล้วก็ คือจะเข้าเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ นี่คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้าน ค่ะสำหรับงวดนี้ก็คือเน้นศูนย์ฟันศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะศูนย์รูดท้ายแกบอกว่าจังซี่ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันค่ะท่านผู้ชมค่ะสองทุ่มครึ่งเราจะ รับเงิน ปังๆเต็มกระเป๋าด้วยกันนะคะส่วนท้ายคลิปแอดจะเอาลง ให้มึงอีกเทื่อนึง ให้มึง ตัวที่แอดเขียนชัดๆนะคะว่าของแม่เพชรเป็นจังใดแล้วก็คอยท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนเดินทางไปไสมาไสคอยเดินทางปลอดภัยไร้กังวล ไปเหยียบแผ่นดินใดคอยเป็นแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทองแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เกื้อกูลอุดหนุนซึ่งกันและกันนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้กราบขอบพระคุณมากสำหรับผู้ที่เข้ามาสนับสนุนและดูแลกดไลค์กดแชร์ให้แอดมาตลอดนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปลาวพัฒนาของอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองที่เหลือเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย